เริ่มใหม่ ค่ะ ต้นกระถินพี่น้อง ต้นกระถินยาย ปลูกไว้กิน บ่ปลูกแต่มันเกิดเองแต่ว่าคันอัน คันเป็นสาธารณะนี่เขามาเอาไปให้แพะให้แกะเบิดเขา เออสิบ่ได้ เขามาฟันเอาอันนี้เขาจงไว้ เขาเหลือไว้สวนเขา อืมนี่ พริก พริกแต่ปีที่แล้ว พูนะลูก ปีย้ายย้ายอยู่ เดี๋ยวจะมากลนขึ้นอีกอยู่ ขนุน หมากอันมีสองต้นนี่ เป็นหมากแล้วอืม สะอ่อนบักกันถินพี่น้องเอ้ย สะอ่อนลายสะอ่อนลายกินก็ไม่เท่าไรหรอกอืม เป็นหมากแล้ว เขาว่าจำปาดะว่าสั่นคือโบแซบแต่ดอกอืมเป็นหมากหลายหมากอยู่ คือโบอร่อยปานใด หรือมันเป็นหนังหรือฝนตกใส่ ผักอันนี้นี่นั่น ผักขา ผักขาผักขา ตายแล้วนี่ต้นมันไม่ งาม ได้เป็นหัวละ ขาที่ได้มาตัดออกให้มันเป็นอุ้ม ที่ได้มาหนีบออก ปลาอ้อยเอาไส้ ปลาอ้อย รั่ว งามอยู่ งามอยู่ปลาอ้อยไอ้ไส้ อ้อยพ่อน้องแทน เออ ยายชอบถ่าย ไว้ดู มาอยู่เดือนเดียวก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว มาอยู่เดือนเดียวก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว ล้างเท้าก่อน น้ำคัน มะม่วง ม่วงสองต้นกินบ่เบิดดอกอันคันมันใหญ่ เพราะว่าอัน อันนี้ต้นมะม่วงแก้วใหญ่เฮาได้นี่ มะม่วงแก้ว อันนี้บักม่วงอีหยังบุบ่บ่ส้มแซ่บอยู่หน่วยบักใหญ่ บักม่วงใหญ่ กินบ่เบิด ก็ลืมปิดประตู ก็ลืมปิดประตูเมื่อคืนนี้ ลุงชัยไปแล้วก็ไม่ปิด บักพริก ต้นพริกก็จะเกิดแต่ปีที่แล้ว โอ้ใครมาทำมันหักแล้วเนี่ย เอานั้นมาตัด ต้นพริก จะไม้มาดาม ไม้มาดามขึ้น มีไม้อยู่ ไม้มาดามต้นพริกขึ้น ได้กิน โอ้อย่าหักเลยลูกเอ้ย อืม บาย บายบาย